สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังติดตามรับชม ช่อง Jr. Channel นะครับ ช่องหวยฟรี วันนี้เรามาพบกันนะครับอีกคลิปหนึ่งนะครับผม หลังจากที่สรุปไปแล้วนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้มีสูตรมาเพิ่มเติมให้นะครับ ก็จะเป็นสูตรเลขวิ่งบนตัวเดียวสามสูตรนะครับ ก็มาเพิ่มเติมให้นะครับ หลังจากที่สรุปไปแล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องย้ำเตือนกันนะครับ สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ท่านผู้ชมก็โปรดใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับ ถ้าจะนำไปใช้ เพราะว่าสูตรก็มีเข้ามีหลุดนะครับ สูตรก็เป็นเพียงหลักสถิตินะครับ เป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง อนาคตก็ต้องลุ้นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามสูตรที่เราคิดคำนวณมาหรือไม่นะครับ รับชมและถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรี แล้วก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเรามาดูสูตรเลขวิ่งบนตัวเดียวสามสูตรนะครับ เป็นสูตรใหม่นะครับ เป็นสูตรใหม่ทั้งสามสูตร ก็เห็นว่าได้ตัวเลขที่น่าสนใจนะครับ ก็เลยเอามาเพิ่มเติมมาให้พิจารณาดูนะครับ ส่วนการตัดสินใจก็ขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับ ว่าชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับ ที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งจากงวดที่ออกศูนย์หนึ่งเก้านะครับ สถิติห้างวดล่าสุดนะครับที่เข้ามา งวดแรกนะครับเก้าบวกหกเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหกเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเก้านะครับ ได้เลขเก้า เก้าตัวเดียวนะครับ กับผลรางวัลที่ออก ศูนย์หนึ่งเก้านะครับ เลขเก้าเข้ามาที่หลักหน่วยนะครับ งวดแรก งวดต่อมาแปดบวกห้าเป็นสิบสาม สิบสามบวกเจ็ดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกแปดเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบเก้านะครับ ได้เลขเก้า เก้าตัวเดียวเพียวๆนะครับ งวดที่สองเข้ามาที่หลักร้อย งวดต่อมานะครับหนึ่งบวกเจ็ดเป็นแปด แปดบวกหกเป็นสิบสี่ สิบสี่บวกเจ็ดเป็นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบสองนะครับ ได้เลขสอง กับผลรางวัลที่ออกสองเจ็ดสองนะครับ เลขสองเข้ามาหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะครับ หนึ่งบวกหกเป็นเจ็ดบวกศูนย์บวกศูนย์นะครับ แล้วก็บวกหนึ่งเป็นแปดนะครับ ได้เลขแปดนะครับแปดตัวเดียวเพียวๆนะครับ งวดนี้เข้ามาที่หลักร้อย ของงวดที่ผ่านมานะครับสองบวกห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวกหกเป็นสิบสาม สิบสามบวกสองเป็นสิบห้า สิบห้าบวกหนึ่งเป็นสิบหก ได้เลขหกนะครับหกตัวนี้เข้ามาที่หลักร้อยนะครับกับผลรางวัลที่ออก หกศูนย์ห้าอันนี้เป็นสถิติของสูตรนะครับเข้ามาห้างวดนะครับเรามาดูของงวดนี้ เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกแปดเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกหนึ่งเป็นยี่สิบแปดนะครับได้เลขแปด แปดตัวเดียวเพียวๆนะครับสิบหกกค หกหกนะครับจะมีมาหรือไม่จะมาในตำแหน่งไหนนะครับ เป็นสูตรเลขวิ่งเลขเด่นไม่ปักหลักนะครับตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็นหลักแสนนะครับตัวแรกแล้วก็หลักร้อยเลขหน้า ครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ หลักร้อยหลักสิบของเลขหน้าครั้งที่สองแล้วก็บวกด้วยหนึ่งคงที่นะครับ เรามาดูสูตรที่สองนะครับ สูตรที่สองก็เข้ามาห้างวดเหมือนกันนะครับงวดแรกเริ่มเข้ามาจากงวดที่ออกศูนย์หนึ่งเก้านะครับ เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปดนะครับสิบแปดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกห้าเป็นสามสิบนะครับได้เลขศูนย์ ศูนย์ตัวนี้นะครับเข้ามาที่หลักร้อยนะครับงวดแรก งวดต่อมานะครับศูนย์บวกศูนย์บวกแปดบวกหนึ่งนะครับได้เลขเก้า กับรางวัลที่ออกเก้าศูนย์สามนะครับเข้ามาที่หลักร้อย เก้าบวกเก้าเป็นสิบแปด สิบแปดบวกเจ็ดเป็นยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกเจ็ดเป็นสามสิบสองนะครับได้เลขสอง กับผลรางวัลที่ออกสองเจ็ดสองนะครับเลขสองเข้ามาที่หลักร้อยแล้วก็หลักหน่วย งวดต่อมานะครับสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกศูนย์บวกสามเป็นเจ็ดนะครับได้เลขเจ็ด เจ็ดตัวเดียวเพียวๆนะครับเข้ามาที่หลักสิบนะครับกับผลรางวัลที่ออกแปดเจ็ดสอง แล้วก็ของงวดที่ผ่านมาแปดบวกแปดเป็นสิบหก สิบหกบวกสองเป็นสิบแปด สิบแปดบวกแปดอีกเป็นยี่สิบหกนะครับได้เลขหก กับผลรางวัลที่ออกหกศูนย์ห้า เข้ามาที่หลักร้อยนะครับ อันนี้เป็นสถิตินะครับของสูตรที่สองนะครับ ของงวดนี้นะครับ หกบวกหกเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกสี่เป็นยี่สิบสี่นะครับได้เลขสี่ สิบหกกค หกหกนะครับ สิบหกกคหกหกนะครับสี่ตัวเดียวนะครับจะมีมาหรือไม่จะมาในตำแหน่งไหนนะครับท่านผู้ชมก็ ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับว่ามันจะเป็นไปตามนี้หรือไม่นะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับ ที่เรามาใช้บวกกันนะครับก็จะเป็น หลักร้อยบนบวกกันสองครั้งนะครับแล้วก็หลักสิบเลขหน้า ครั้งที่สองแล้วก็หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ เรามาดูสูตรที่สามนะครับ สูตรที่สามนี้เข้ามางวดแรกจากงวดที่ออกศูนย์หกนะครับเก้าศูนย์หก มีผิดหนึ่งงวดนะครับงวดที่สองไม่ผิดนะครับงวดแรกนะครับเจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก สิบหกบวกหนึ่งเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองเป็นสิบเก้านะครับได้เลขเก้า เก้าตัวเดียวนะครับเข้ามาที่หลักร้อย งวดที่สองนี้หลุดนะครับคำนวณได้เลขสองนะครับกับผลรางวัลที่ออกศูนย์หนึ่งเก้านะครับผิดนะครับ งวดต่อมานะครับสามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกแปดเป็นสิบแปด สิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้า ได้เลขเก้านะครับกับผลรางวัลที่ออกเก้าศูนย์สาม เลขเก้าเข้ามาที่หลักร้อย งวดต่อมา สองบวกหกเป็นแปด แปดบวกเจ็ดเป็นสิบห้า สิบห้าบวกเจ็ดเป็นยี่สิบสองนะครับได้เลขสอง สองตัวเดียวนะครับเข้ามาที่หลักร้อยและก็หลัก หน่วยนะครับ งวดต่อมาห้าบวกศูนย์บวกศูนย์บวกสามนะครับได้เลขแปด แปดตัวเดียวเพียวๆเข้ามาที่หลักร้อยนะครับกับผลรางวัลที่ออกแปดเจ็ดสอง ของงวดที่ผ่านมานะครับสี่บวกหกเป็นสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสอง สิบสองบวกแปดเป็นยี่สิบนะครับได้เลขศูนย์ ศูนย์ตัวเดียวเพียวๆเข้ามาที่หลักสิบนะครับ อันนี้เป็นสถิติของสูตรนี้นะครับเป็นสูตรใหม่ทั้งสามสูตรนะครับท่านผู้ชมยังไม่เคยเห็นผลงานนะครับ ท่านผู้ชมก็ลองวิเคราะห์พิจารณาดูนะครับถึงความน่าจะเป็นนะครับ ของงวดนี้นะครับสองบวกสองเป็นสี่ สี่บวกแปดเป็นสิบสอง สิบสองบวกสี่เป็นสิบหก ได้เลขหกนะครับ สิบหก กคหกหก จะมีมาหรือไม่นะครับหกตัวเดียวเพียวๆนะครับ การตัดสินใจขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับว่าชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับถ้าดูแล้วคิดว่าไม่ใช่ไม่ชอบก็ดูไปผ่านๆนะครับ ตำแหน่งของสูตรนะครับที่เรามาใช้บวกกันนะครับของสูตรที่สามนะครับก็จะเป็นหลักพันนะครับ แล้วก็บวกด้วยหลักร้อยหลักสิบของเลขหน้าครั้งที่สองแล้วก็หลักร้อยของเลขท้ายครั้งที่สองนะครับ ถ้าเรามาดูนะครับทีนี้สามสูตรนะครับ กับ ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ สูตรที่หนึ่ง ได้เลขแปดนะครับ สูตรที่สอง สูตรที่สามนะครับได้เลขหกสูตรที่สองได้เลขสี่นะครับ อันนี้ไม่ปักหลักนะครับลองไปวิเคราะห์พิจารณาดูเอาเองนะครับ ถ้ามาครบสามสูตรนี้ก็ชุดเดียวนะครับ สามตัวบนนะครับ ในชุดสรุปก็ คิดว่าหลายท่านก็คงได้ดูนะครับว่าที่ให้ไว้เป็นตัวไหนนะครับเป็นตัวเด่นนะครับ ส่วนจะมาไม่มานะครับไม่มีใครรู้นะครับท่านผู้ชม การตัดสินใจขึ้นอยู่ที่ท่านผู้ชมนะครับว่า ชอบถูกใจตรงใจหรือไม่นะครับ ไม่มีใครรู้นะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับในงวดนี้นะครับจะมาไหมจะเป็นไปตามสูตรหรือไม่นะครับ มาไม่มาไม่มีใครรู้นะครับอันนี้ไม่ได้มาฟันธงการันตีอะไรนะครับ ก็ ดุลพินิจนะครับการตัดสินใจขึ้นอยู่แต่ละท่านนะครับก็เป็นเพียงแนวทางนะครับ คิดค้น สูตรมาได้ก็เอามาแบ่งปันนะครับเผื่อว่ามันมานะครับเป็น แนวทางนะครับประกอบการตัดสินใจนะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่เข้ามารับชมใหม่นะครับเพิ่งเปิดมาเจอ ถ้าชอบในแนวทางคิดคำนวณก็ฝากกดติดตามช่องไว้นะครับ Jr. Channel หวยฟรีทาง YouTube ก็กดที่กระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆไปก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะครับก็คงจะเป็นหลังรู้ผลสลากกินแบ่งออกนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันมาพบกันนะครับถ้ามันผิดพลาดไปก็ต้องขออภัยทุกท่านนะครับถ้ามันไม่เป็นไปตามนี้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับในงวดนี้ ในงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับก็ขอให้มาตามที่เรา คาดหวังนะครับก็ขอให้ โชคดีทุกๆท่านนะครับซื้อตัวไหนก็ขอให้ท่านถูกรางวัลนะครับ เดี๋ยวพบกันนะครับหลังรู้ผลสลากกินแบ่งออกนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีครับสวัสดีครับ